สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสาระกันวันศุกร์นะครับ ที่มาบอกกล่าวแนะนำสาระและเทคนิคดีๆเกี่ยวกับอาวุธปืนกันเป็นประจำในช่วงวันศุกร์วงเล็บ ที่ผมสะดวกและตอนนี้เพราะว่างานมันเยอะมากๆเลยนะครับ ทั้งจัดแข่งจัดสอนแล้วก็วันนี้มีการจัดซ้อมด้วยนะครับ episode ที่กำลังทำอยู่นี้นะครับเป็น episode ที่ 19 แล้วซึ่งจะแบ่งเป็น2 part นะครับ จะเป็น เรื่องของแนวปืนหรือว่าแนวลำกล้องนะครับต้องฝึกฝนนะครับให้ถูกต้องและ ควรจะเข้าใจด้วย ก่อนที่จะพูดถึงเนื้อหาที่มาแนะนำกันในวันนี้นะครับก็ต้อง กล่าวไปถึงกฎความปลอดภัยสากลหลัก 4 ข้อก่อนนะครับของเจฟคูเปอร์นะครับซึ่งเคยพูดไปในหลายๆตอนและหลายๆครั้งแล้วนะครับก็จะมีอยู่ข้อหนึ่งที่เขากำหนดไว้ว่าแนวปืนนะครับต้องชี้เข้าไปยังสิ่งที่ต้องการทำการยิงนะครับหรือชี้เข้าหาเป้าหมาย เราจะไม่ชี้ไปยังสิ่งอื่นใดที่ไม่ได้ทำการยิงไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์หรือสิ่งของหรือวัตถุใดๆที่ไม่ทำการยิงนะครับ ตรงนี้มันก็เลยถูกกำหนดมา เป็นเกณฑ์ของการใช้อาวุธปืนใน สนามยิงปืน หรือว่าในงานแข่งขัน ในการจัดสอนนะครับซึ่งจะกำหนดเป็นแนว 180 องศานะครับในขณะที่หันหน้าเข้า stage หรือหันหน้าเข้าสนามนะครับได้หมายความว่าแนวปืนเนี่ยต้องชี้เข้าไปอยู่ภายใน 180 เท่านั้นถ้าเกิดแนวเรากำหนดง่ายๆคือถ้าเราเกิดเราหันหน้าเข้า stage นะครับแนว 180 ก็คือแนวข้างตัวถ้าแนวปืนเรา เกิน แนวข้างตัวเราก็คือ ไม่ปลอดภัยแล้วนะครับ จะถูก DQ ทันทีนะครับจะถูกสั่ง stop ทันทีในการแข่งขันแล้วก็ ถ้าเข้ามาฝึกอบรมเนี่ยหรือว่าในการฝึกฝนเนี่ย staff และครูฝึกหรือครูผู้ช่วยเนี่ยจะดูไม่ให้แนวปืนปิดนะครับจะคอยทำตลอดแล้วจะคอยล้างแขนกลับไปให้ได้นะครับเพราะไม่งั้นมันจะอันตรายต่อคนด้านข้างนะครับ นั่นคือในส่วนของกีฬานะครับแต่จะมีหลายคนสงสัยว่า แนวปืนในทางกีฬาฝึกฝนไปให้คล่องถ้าฝึกฝนไปจนคล่องแล้วเนี่ยถ้าเกิดปืนเราจำเป็นจะต้องมาปกป้องชีวิตทรัพย์สินปกป้องชีวิตของตัวเองหรือคนในครอบครัวหรือคนที่เราจะปกป้องนะครับ ถ้าเราฝึกมาอย่างนี้ มันจะได้ไหมเพราะเห็นอย่างเจ้าหน้าที่เวลาตรวจค้นจับกุมหรือว่า ในพวก ระบบปิดมุม CQB ต่างๆนะครับในเชิงยุทธวิธีนะครับแนวปืนเขาก็จะต้องอยู่ด้านหน้าเพราะว่าถ้าพร้อมมาเห็นศูนย์ก็ยิงได้เลยนะครับแต่การครองปืนเนี่ย มันก็จะมีหลายแบบสำหรับทางในเชิงยุทธวิธีนะครับมันจะมีทั้ง High Pot High Ready นะครับมี Low 80 Low 45 Low Ready นะครับในส่วนปืนยาวจะมี Low Modify ทั้งหมดเนี่ยมีไว้เพื่อ โอเคแหละว่าเราไม่ได้หันทิศทางของปืน ชี้เข้าหาเป้าหมายเพราะเราไม่รู้ว่าเป้าหมายอยู่ไหนในเชิงยุทธวิธีนะครับผมจะพูดแค่สั้นๆนะครับเพราะผมไม่ได้เจ้าหน้าที่ผมจะไม่แนะนำเรื่องของ ท่าทางในการฝึกยุทธวิธี นะครับก็ เนื้อหาหลักๆก็คือว่าแนวปืนจะต้อง ไม่ชี้ไปทางทีมหรือว่าคนที่อยู่ข้างหน้าเรา เวลาที่เราเข้าทีมกันนะครับแนวปืนจะต้องหลบ อาจจะเข้าชุดไปด้วยกันแต่ว่าแนวปืนจะต้องไม่ชี้กันนะครับถ้าเกิดว่า คนด้านหน้าเรามีเหตุติดขัดเราถึงจะยิง สนับสนุนได้หรือยิง cover ได้นั่นเองนะครับอธิบายให้ฟังคร่าวๆนะครับและในส่วนของแนวปืนในทางกีฬาฝึกฝนกีฬานะครับในการชี้เข้าหาเป้าเนี่ยเราได้อบรมผู้ที่สนใจเรียนรู้การใช้อาวุธปืนตั้งแต่เบื้องต้นขึ้นมาเนี่ยมีหลายๆท่านที่เป็นนักกีฬาแล้ว ถึงระดับลงแข่งแล้วยังโดนเตือนเรื่องของ แนวปืนอยู่บ่อยๆนะครับบางท่านก็มีโดน DQ บ้างก็มีนะครับเพราะว่า ฝึกเองฝึกคล่องแต่ไม่เข้าใจนะครับผมถึง ตั้งชื่อ episode นี้ว่าเราต้องเข้าใจด้วยแล้วเราต้องฝึกฝนให้คล่องด้วยเรื่องแนวปืนนะครับ เรื่องของแนวปืนนี่เองนะครับก็ เอาง่ายๆว่าที่ผมบอกว่าชี้เข้าหาเป้าเสมอเวลาที่ผมอบรมกับผู้ที่เข้ามาผู้ที่สนใจเข้ามาเรียนรู้การใช้อาวุธปืนเนี่ย ผมจะอนุมานง่ายๆว่าเหมือนคุณทำให้ปืนคุณลอยได้นะครับไอ้ตรงนี้เราอยู่ที่บ้านซ้อมเนี่ยเราไม่ต้องถือปืนก็ได้นะการถือปืนซ้อมเนี่ยอยู่ในบ้านเนี่ยหรือเรียกว่าไดไฟเนี่ยควรจะอยู่เพียงลำพังในห้องนะครับเห็นบางคนก็ลูกเด็กเล็กแดงวิ่งกันอยู่เนี่ยโอเคปืนคุณเคลียร์จริง นะครับคุณซ้อมในห้องไอ้ลูกโอเคไม่เป็นไรคุณบอกว่าปืนคุณเคลียร์นะครับแต่มีหลายครั้งที่ เผลอมีลูกดายอยู่ในลำกล้องหรือมีลูกกระสุนคาลำกล้องซึ่งในลูกศิษย์เราเมื่อหลายรุ่นที่แล้วนะครับก็ กลับไปฝึกฝนเรียนพื้นฐานเองแล้วกลับไปฝึกฝนแล้วก็ อาจจะเป็นเรียกว่าค่านิยมบางอย่างที่จะ บรรจุแมกกาซีน โดยใช้ลูกจริงไว้เพื่อเตรียมพร้อมไว้ปกป้องชีวิตและทรัพย์สินผมจะไม่พูดย้อนกลับไปแล้วว่าเคยพูดไปแล้วเรื่องพวกนี้นะครับไม่ถึงขนาดนั้นว่าจะต้องบรรจุลูกจริงหรือลูกซ้อมลูกที่มันสามารถยิงได้เนี่ยอย่าบรรจุไว้ในบ้านขึ้นลำไว้ไม่ดีเพราะวันหนึ่งคุณลืมคุณเอาวันนี้จะซ้อมแล้วหน่อยปลดแมกกาซีนออกแล้วมาซ้อมไดไฟ มันลั่นได้นะครับถ้าเจอพื้นผิวแข็งๆเนี่ยกระทบเข้าหา ลูกที่คุณกำลังเล่นอยู่ข้างล่าง นะกำลัง อยู่ที่พื้นวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้อันตรายครับ ไม่ได้เลยนะครับ เพราะนั้นต้อง ตรวจปืนก่อนนะครับที่แนะนำกันบ่อยๆหรือบางครั้งเนี่ยถ้าอยู่กันเยอะๆก็ซ้อมได้ เราใช้มือเราอย่างเดียว นะครับเราไดไฟเราไดด้วยมือเราได้นะครับ ไดด้วยมือนิ้วให้นอกโก่งไกนะครับในส่วนของที่ผม บอกไปแล้วเรื่องของการคลองปืนก็คือที่ให้อนุมานว่าปืนมันลอยได้ก็คือว่าถ้าคุณจะยิงไปด้านหน้า นะครับถ้าคุณจะเลี้ยวไปด้านซ้าย นะครับถ้าคุณจะเลี้ยวไปด้านขวา ถ้าคุณจะถอยไปด้านหลัง ออกทางซ้าย นะครับถ้าคุณจะถอยไปด้านหลังเพื่อออกทางขวา ให้บังคับแนวปืนอยู่อย่างนี้นะครับโดยเบื้องต้นเนี่ยยังไม่ต้องออกหลังซ้ายหลังขวานะครับเดี๋ยวใน part ที่2ของ episode 19เนี่ยผมจะมาแนะนำให้ดูอีกที แล้วจะมา ปฏิบัติท่าทางให้ได้เห็นภาพด้วยนะครับจะได้นึกออกนะครับ ตอนนี้เราแค่4ทิศก็พอนะครับ ก็คือ ปืนอยู่ด้านหน้านะครับ ออกด้านซ้ายพลิกตัวด้านซ้ายเลยให้ปืนลอยได้นะครับส่วนปืนเนี่ยออกซ้ายจะพลิกอย่างนี้หรือเปล่าออกขวาจะพลิกอย่างนี้หรือเปล่านะเห็นบางคนก็ไปดู YouTube แล้วก็ติดมาแต่ไม่เข้าใจนะครับ คุณออกซ้าย คุณแบมาอย่างนี้อย่างนี้ไม่เกิดประโยชน์นะครับ เช่นเดียวกันครับใน part 2ผมจะมาแนะนำว่ามันจำเป็นจะต้องล้มไปทางซ้ายไหม เพราะอะไร มันจำเป็นจะต้องล้มไปทางขวาไหม เพราะอะไรหรือว่าตั้งตรงก็ได้ แล้วแต่สะดวก นะครับแต่ตรงนี้สำหรับ part นี้ลองฝึกฝนกันเท่านี้ดูก่อนนะครับ ปืนลอยได้หันซ้าย หันขวานะครับถอยหลัง ถอยหลัง นะครับ4ทิศ หน้าหลังซ้ายขวานะครับ ไอ้ถอยหลังแบบนี้ไม่เอานะครับ ไม่เอานะครับเพราะว่าคุณอาจจะสะดุดล้มลงได้นะครับก็สำหรับ part นี้เดี๋ยวนี้จะทำคลิปให้มันสั้นลงนะครับก็เดี๋ยวไปต่อกันใน part ที่2เรื่องของ การครองปืน ที่ทิศทางมากขึ้น และปืนจะต้องอยู่ในลักษณะไหน การเปลี่ยน magazine ในขณะเคลื่อนที่ซ้ายและขวาและการถอยหลังออกด้านซ้ายและด้านขวานะครับสำหรับวัน ศุกร์นี้หรือ episode 9 part 1นี้ยังไงต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับ ชอบกดไลค์ชอบกดแชร์นะครับและอย่าลืมกด Subscribe เพื่อติดตามนะครับจะได้ไม่พลาดกันไปแม้แต่ตอนเดียวนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนลูกศิษย์รอซ้อมอยู่วันนี้มาร่วม20คนเลยครับก็เดี๋ยวจะขึ้นในเพจให้ดูว่าวันนี้เราค่อนข้างคึกคักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วพบกัน part 2 episode 19นะครับ ขอบคุณครับเราพบกันครับสวัสดีครับ